สวัสดีจ้าเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านที่เข้ามารับชมช่อง Fon Channel ยูทูบ นะจ๊ะ ก่อนอื่นแอดฝากกดติดตาม ช่อง Fon Channel ยูทูบ ด้วยนะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจในการวางเลขของแอดเนาะ แล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามนะจ๊ะ ฝากเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็เข้าไปดูผลงานในการวางเลขของแอดได้เนาะ <coughs> ช่องทาง Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามนะจ๊ะ อ่า เมื่อวาน ฮานอยเมื่อวานได้แค่รูดนะจ๊ะ ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านด้วย สายรูดก็เด้งไปนะ เพราะว่าได้ทั้งนอยปก นอยปกรูด รูดห้า แล้วก็นอยวีเด้งบนล่างเลยนะ ถ้าสายรูดนะ อันนั้นก็ได้กำไรอยู่เนาะ วันวันนี้วัน พฤหัส วันนี้วันพระด้วย วันพระนี่ระวังเบิ้ลนะ เมื่อวานเบิ้ลไปแล้ว เมื่อวานบอกแล้วว่าติดเบิ้ล เพราะสูตรมาเบิ้ล วันนี้น่าจะเป็น เลขวันพระนะ มาเบิ้ลไม่น่ามาแหละ น่าจะมาเลขวันพระ วันนี้วันพฤหัสเลขกำลังวันหนึ่งสี่หกนะจ๊ะ สามตัวหนึ่งสี่หก สองตัวแปดห้าเนาะ เน้นบนก็แปดเก้าศูนย์ อ่ะมาดูเนาะ วันนี้ฟันอะไร เริ่มเลยกันนะ วันนี้ฟันห้านะ แอดฟันห้า ลอง สี่ อย่าลืมเอาห้าสี่ไปวิ่งรูดสิบเก้าประตูนะจ๊ะ แล้วก็เอาไปเจาะด้วยนะ เอามาดูเจาะนะ ห้าสาม ห้าหก ห้า แปด ห้าหนึ่ง กัน ห้าเจ็ด หกระวังกลับหัวเป็นเก้านะ มาดูสามตัวกันนะ สามตัว ขอขยับกล้องนิดนึง สามตัวแอดจะได้ ห้าสี่เก้า หกห้า สาม ห้า หก แปด วันนี้แอดก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ฟันห้าลองสี่ อย่าลืมเอาห้าสี่ไป วิ่งรูดสิบเก้าประตูบนล่างนะแล้วก็อย่าลืมเจาะด้วยนะ แล้วก็มาดูเจาะห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ห้าหนึ่งกันห้าเจ็ด ห้าหกระวังกลับหัวเป็นห้าเก้านะ สามตัวห้าสี่เก้า หกห้าสาม ห้าหกแปด อ่ะวันนี้แอดก็จะได้ประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปถัดไปแอดจะลงออมสินให้เนาะแล้วก็ฟันสามหางรัฐบาลพรุ่งนี้ออกแล้ว อ่าเลขแนวทางรัฐบาลแอดลงมาแล้วนะเก้าตัว จับเลขเอาแล้วแอดก็เน้นไว้ให้แล้วด้วยว่าเลขอะไรอยู่ในคลิปเนาะ คลิปที่ FC ห้าสิบหก เข้าไปดูกันได้นะ ก่อนไปแอด ฝากกดติดตาม เพจเฟซเอ่อเพจ YouTube เออช่อง YouTube Fon Channel YouTube นะจ๊ะเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจแอดได้นะ แล้วก็เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์หกสามหกสามนะจ๊ะฝากเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ไปดูแนวทางในการวางเลขของแอดได้นะว่า เป็นยังไงเข้าหรือไม่เข้านะโอเคนะ จ้ะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะเป็นออมสินเนาะวันนี้หวยน้อยลาวไม่มี เมื่อวานลาวไม่เข้านะขออภัยจ้ะเพราะว่ามันแตกสามแล้วแอดก็บอกแล้วว่าเบาๆเนาะ โอเควันนี้แอดไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า